เพิ่นเพิ่นเรื่องความรักนั่นล่ะเนาะ ช่างเย็บผ้าสิมาตอบเป็นศิลานีให้หมู่เด้อบัดนี้ ให้อ่าแฟนคลับอะค่ะ แฟนคลับเพิ่นนั่น ปรึกษา ปรึกษาว่าทำไมเขาไม่ง้อ ทำไมเขาหายไปนาน หมายถึงคู่รักนะคะ อ่า ช่างซ่าไม่มีสคริปต์นะคะ ช่างซ่าพูดในในความรู้สึก คือมองโลก มองโลกเป็นความจริงแล้วก็ แล้วก็ก็จะเว้าตามความรู้สึก รู้สึกของมนุษย์ทั่วไปในวัยบ่แม่นวัยรุ่นนะคะ มันเป็นวัย วัยซ้ำซังซาเนี่ย สมมุติว่าวัย อ่า ความรักระหว่าง เอ่อ คู่รักวัยจะห้าสิบ สี่สิบถึงห้าสิบอะค่ะ สี่สิบถึงห้าสิบค่ะ สิเว้าถึงว่าพวกเนี่ยเขาเจ้ารักกัน มันสิมีโมเมนต์แบบใดแน่ อันนี้คือ อ่า ช่วงวัย บ่แม่นช่วงวัยรุ่นนะคะ บ่แม่นช่วงก่อโต คือช่วงยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าถึงสามสิบนะคะ อันนี้มันหมายถึงว่าจะสังสาสิมาตอบปัญหาเรื่อง เว้าโดย โดยประสบการณ์นะคะ ประสบการณ์ที่มองเพื่อนๆ มอง มองสิ่งที่เป็นจริง แล้วก็อ่านในหนังสือ แล้วก็ฟังโค้ด คือจับใจความนะคะ รวมๆเด้อ วัย สี่สิบห้าถึงห้าสิบ หรือ หกสิบ เจ็ดสิบ อะไรก็ว่าไปนะคะ อันนี้คือเริ่มต้นคือหลักสี่อัพ ที่เจอกันแล้วมีรักตอนแก่ว่างั้นเถอะ นะคะ และอีกอย่างหนึ่ง ไม่ใช่รักแรกของแต่ละคน นะคะ ฟังนะคะ ไม่ใช่รักแรกของแต่ละคน อันนี้ออก ออกตัวไว้ก่อน ไม่ใช่รักแรก และทีนี้ มันเป็นคล้ายๆกับ อ่ะ สมมุติในมุมของผู้หญิงนะคะ วัย สี่สิบ ห้าสิบ เนี่ย เป็นวัยที่ประสบผลสำเร็จนะคะ ถึงไม่ประสบผลสำเร็จก็เป็นผู้หญิงที่มีหน้าที่การงาน แล้วประคองตัวได้แล้วถึงเป็นม่าย แฟน อ่า แฟนเสียแฟนตายแฟนเลิกอะไรเงี้ย หรือเลิกกันอะไรเงี้ย และทีนี้ผู้ชายก็วัย สี่สิบ อัพ แต่ละคนก็ย่อมมีปัญหาต่างกันแล้วนะคะ และทีนี้เวลามาอยู่ด้วยกัน เวลามาอยู่ด้วยกัน ความรักทีแรกอะความรักอยู่ที่ ความรักจะอยู่ที่อ่ะให้ไปร้อยหนึ่ง แต่ทีนี้มันจะไม่ซึมนะคะ ถ้าสมมุติว่าเป็นวัยที่วัยรุ่นอะอันนี้ซักซ่าผ่านมาแล้วเนาะ วัยรุ่นเนี่ยมันเป็นวัยที่ ปรับตัวเข้าหากัน แล้วก็ใช้ความคิดน้อยความรักเยอะนะคะ อันอันนั้นคือช่วงวัยรุ่นเหตุผลจะน้อยแต่ทีนี้ถ้าเป็นวัย สี่สิบอัพถึงห้าสิบถึงหกสิบไปเนี่ยถ้ามีคู่ใหม่อะ แต่ละคนเจอปัญหามาแล้วการหย่าร้างมีแล้วการเรียนรู้สังคมเป็นยังไงนะคะ ที่แรกๆก็เหมือนก็เหมือนอย่างเชิงอะค่ะวัยวัยห้าสิบหกสิบเนี่ย มันเหมือนใครหวะที่แรกก็หวังหวังคือเขา เขาคิดเร็ววัยวัยนี้นะมองดูแล้วจะคิดเร็วคิดเร็วแต่ทีนี้ก็ได้สติเร็วเช่นกันนะคะ อ่ะเป็นอย่างนี้นะคะจะไม่เหมือนวัยรุ่นนะคะวัยรุ่นเนี่ยเขาก็ จะรักกันเร็วเหมือนกันแต่ทีนี้เขาคิดช้านึกภาพออกไหมคะเขาจะให้อภัยอะไรกันนาน เพราะมันเหมือนคล้ายๆบ่มเพาะความรักของพวกเขาแต่ทีนี้ของพวกเรา ถ้าวัยสี่สิบห้าสิบเนี่ยมันจะเป็นคล้ายๆกับ มันจะเป็นคล้ายๆกับอัน รักเพื่อผลประโยชน์มากกว่านะคะ อ่าเพราะว่าวัยนี้จะมองว่าคุณมีอะไรคุณทำอาชีพอะไรฉันได้พึ่งพาเธอได้ไหมหรือจะ คือจะไม่มี มีน้อยมากค่ะที่จะไม่ไม่ไม่คิดเรื่องนี้ ถึงไม่มีช่างซักก็ไม่เชื่อ เพราะว่าวัยสี่สิบห้าสิบจะมองความสำเร็จของแต่ละคน นะคะ ถึงเข้าไปหาแต่ถ้าสมมุติว่าไม่มี เป็นคนที่อายุห้าสิบแต่ไม่มีหน้าที่การงานก็ ก็จะมีผ่านๆนะคะจะไม่ใช่เข้ามาแบบเป็นความรักนะคะ และทีนี้ถ้าเป็นความรักถ้าเจอปัญหาในวัยเนี้ยมันจะได้สติเร็วนะคะ คือจะไม่เอาความรักนำหน้านะคะพวกเนี้ยวัยเนี้ยจะเอา ความจริงค่ะหนึ่งเวลาอันแสนสั้น ถ้าสมมุติว่าอ่ะฝ่ายฝ่ายชายสมมุติว่าไปแล้วไปเจอ ไหนจะ ไม่เอ่อเอ่อพอเข้าไปแล้วไปเจอปัญหาของกันและกัน คือวัยเนี้ยจะมีเครดิตจะมีหนี้มีสินจะมีลูกมีเต้าลูกฉันลูกเธอแล้วนะคะแรกๆก็คิดว่าจะยอมรับแรกๆนะคะ เอานะ หมายถึงผู้หญิงก็เออเอานะเผื่อจะได้สักหน่อยหมายถึงคนที่มาช่วย support ช่วงเวลาที่ขาดหายผู้หญิงสมมุติอ่าเป็นผู้อ่าช่างทราบเป็นตัวแทนของผู้หญิงเนาะหนึ่งเผื่อจะได้เงินมา support ตัวเองที่ตัวเองอ่าดิ้นรนสร้างนี้ก็คือ ถ้ามีคนช่วยก็จะดีและอีกอย่างหนึ่งขาด ขาดที่ว่าคนดูแลอะไรเงี้ยเหมือนคล้ายๆกับคนเป็นแม่ม่ายเนาะมันก็จะเหงาจะ ทางจิตนะคะช่วยมีเพื่อนคุยเพื่อนอะไรแต่วัยเนี้ยเราผู้อ่าฝั่งไหนฝั่งหนึ่งคิดได้ค่ะแต่อีกฝั่งหนึ่งถ้าวัยเนี้ยมันจะเป็นคล้ายๆกับ เขาเข้ามาเหมือนกันค่ะแต่เขาจะไม่คิดเหมือนคุณ นะคะ ถึงคิดเหมือนคุณสักพักหนึ่งความจริงก็คือความจริงอะค่ะวัยนี้จะแตกฉานได้เร็วคือหนึ่ง เรียนรู้ประสบการณ์ที่ผ่านมาของตัวเองอันไหนไม่ดีเขาก็ทิ้งค่ะ เพราะว่า คำว่าคู่ทุกข์คู่ยากวัยเนี้ยที่มาเจอกันน่ะ มันจะยากมากค่ะเพราะว่าไปชนที่ตอนที่เรา แก่มาแล้วทีนี้ลูกกูลูกมึงเนี่ยค่ะมันจะติดปัญหาประเภทนี้นะคะคนพวกนี้ทำไมถึงเขาถึงรีบที่จะสลัดถ้าอะไรที่รู้สึกว่าอ้าวฝ่ายชายมีลูกมาหรือมีพ่อมีแม่รับผิดชอบอยู่ในวัยสี่สิบห้าสิบเนี่ย ถ้าเขามามาเจอความรัก รักก็มาเลี้ยงลูกติดเมียหรือมาเลี้ยงพ่อตาแม่ยายซึ่ง ซึ่งเพิ่งเจอกันใหม่แล้วก็หนี้สินของฝ่ายหญิงที่ทำไว้กับฝ่ายชายที่เลิกลากันไปเห็นไหมคะมันจะเป็นคันๆอ่าวัยเนี้ยมันจะไม่จูนกันนะคะ จูนกันก็แป๊บเดียวไม่นานนะคะเล่นได้เลยว่าไม่นาน ต่างคนต่างก็เสดิร์ดแล้วค่ะเสดิร์ดคือความจริงก็คือรับกันไม่ได้ เนี่ยค่ะวัยนี้ถึงได้บอกว่า ชั่วคราวพอได้แต่ถ้าจะไปจริงจังเหมือนคู่ทุกคู่ยากอ่ะ มันจะยากมากค่ะยิ่งวัยนี้อย่าว่าเขาเห็นแก่ตัวเลยนะคะหมายถึงฝ่ายชายเห็นแก่ตัวหรือว่าฝ่ายหญิงเห็นแก่ตัวเพราะว่าวัยนี้อยู่กับความจริงมากกว่าค่ะ จะไม่มีความรักที่แบบ ที่ยอมอีกฝ่ายหนึ่งจนไม่ค่ะ จะยอมอยู่แค่สักพักค่ะ สุดท้ายแล้วแต่ละวัยเนี้ยจะเป็นตัวของตัวเองมากค่ะ น้อยมากที่จะอดทนกันหรือซังซ่าก็ไม่เคยเห็น เพราะว่าซังซ่าก็เห็นเพื่อนเหมือนกัน ไม่ต่ำกว่าสิบคู่ค่ะที่อายุขนาดเนี้ย ถ้าวัยนี้แล้วจะเข้ามาแวบๆหรือฝ่ายหนึ่งได้ประโยชน์กับฝ่ายหนึ่งยอม แต่ก็ไปไม่นานค่ะสักพักหนึ่งก็จะมีการล้าอีกฝ่ายหนึ่ง อีกอ่าสมมุติว่าฝ่ายชาย อ่า ให้ ดูแลสวนอาหารให้อย่างเงี้ย ให้ดูแลไอ้นี่ให้ แต่คือฝ่ายชายจะเอาเปรียบหมายถึงอ่าอันนี้ช่างซ่ามองเนาะแต่ความรักของพวกเขามันก็เป็น อ่าเหมือนคล้ายๆกับยอมอ่ะแต่ทีนี้ ฝ่ายชายก็ได้ประโยชน์จากฝ่ายหญิงคอยเช็คหน้าที่ให้คอยส่งงานส่งอะไรส่งอันนี้ให้ แต่ทีนี้ ถ้าผู้หญิงไม่คิดอะไรมากหรือ มองตัวเองด้อยค่าก็จะ เหมือนเหมือนโอ้โหเหมือนได้ทำงานกับคนที่ อ่ามีบารมีมากกว่าตัวเองแต่ที่จริงแล้ว ผลสุดท้ายก็ต้องเลิกกันเห็นไหมคะ แต่เขาก็ใช้งานเธอมา ห้าหกปีเห็นไหมคะ ผลสุดท้ายแต่ถามว่า ผู้หญิงรักผู้ชายรักแบบไหนไม่รู้อะแต่ว่าทั้งท่าสรุปแล้วเขาเลิกกันนะคะ ทั้งท่าก็ไม่รู้ว่าความรักเป็นยังไงมันต้องมีอีกฝ่ายหนึ่งที่ยอมนะคะถึงจะอยู่ด้วยกันนาน แต่อีกถ้าอีกฝ่ายหนึ่งต่างคนต่างคิดได้ มันจะอยู่กันไม่นานค่ะคือคิดได้หมายถึงว่าเสียเวลากับคุณมากหรือเปล่าฉันเสียเวลากับคุณมากหรือเปล่าลูกก็ไม่ใช่ลูกฉันอะไรเงี้ย แต่ถ้า เป็นวัยที่ ผู้หญิงไม่มีเคยมีครอบครัวแต่ผู้ชายเคยมีครอบครัว อันนั้นน่ะ ก็จะอยู่ด้วยกันตลอดไปนะคะมองมองดูแล้วถ้าเป็นความรักอะนะ แต่ถ้าอีกฝ่ายหนึ่งเจอมรสุมมาต่างฝ่ายต่างเจอมรสุมมันยากมากค่ะ ที่จะที่จะ อยู่ด้วยกันได้ไปตลอดรอดฝั่ง นะคะ นี่คือคำตอบที่ว่าทำไมเขาเงียบไปทั้งที่อยู่ด้วยกัน ยังไม่นานนั่นแหละค่ะก็คือเหตุผลไงคะเหตุผลที่ว่า ทีแรกก็เหมือนเออเข้ามาดู แต่พออยู่ๆไปแล้วไปเจอ ไปเจอ ปัญหาที่เราก่ออย่างสมมติว่าแต่ละคนดิ้นรนก็เพื่อหนี้เพื่อสินหรือเพื่อการเติบโตของตัวเองอะค่ะแต่ทีนี้เขารู้สึกว่ามันล้าไป ไม่ไม่ใช่แนวเขาอะไรเงี้ยค่ะแล้ววัยนี้มันจะค่อยข้างกับ คล้ายๆกับเอาเอาคนสองคนมาจูนกันช่วงที่เป็นตัวของตัวเองแล้วอะค่ะมันก็เลยจะจูนกันยากถ้าใครหาแฟนหรือหาคู่ช่วงสี่สิบห้าสิบถึงหกสิบเจ็ดสิบเนี่ย ส่วนมากจะคู่ผ่านนะคะ ส่วนมากจะคู่ผ่านมากเลยค่ะส่วนมากจะคู่ผ่าน นะคะ หมายถึงเพราะว่าพวกนี้เขาจะเขาจะเน้นเรื่องเวลาเสียเวลา นะคะเขาจะเอาสติมามาก่อน คือถ้าไม่ได้สติอะรักก็คือเข้าไปหยั่งขาดูอีกฝ่ายหนึ่งแค่นั้นนะคะ พอมองรู้แล้วว่าเป็นไปไม่ได้หรือแนวโน้มว่าจะลำบากไปข้างหน้าเขาจะรีบสลัดเลยนะคะอันนี้คือเหตุผลเขาทำไมถึงหายไป นะคะนี่คือคำตอบพร้อมเหตุผล นะคะว่าคนในวัยนี้เขาคิดยังไงกันนะคะ เนี่ยค่ะอาจจะเป็น อาจจะเป็นอ่า อันนี้คือไม่มีสคริปต์นะคะมีประสบการณ์ที่มองเพื่อนตัวเองก็ไม่เคยเป็นแม่ม่ายหรอกแต่ว่าเคยมองเพื่อนมองสิ่งที่มันเป็นความจริงว่าและอีกอย่างหนึ่งมองว่าคนวัยนี้เขาคิดอะไรแล้วผลสุดท้ายแต่ละคนวัยนี้ส่วนมากจะมีลูกมีเต้าไปทั้งสองฝ่ายแล้วค่ะ แล้วก็มีหนี้สินมีภาระอะไรส่งลูกเรียนอะไรเงี้ยคือปัญหาของคุณนะคะ คือเขาไม่ไม่เข้ามาจูนหรอกตรงนี้เพราะว่าวัยนี้เป็นวัยที่ มองถึงไม่ใช่ว่าเขาเห็นแก่ตัวนะคะ ทุกฝ่ายไม่ไม่ได้มองว่าเห็นแก่ตัวแต่ว่า มองว่าเสียเวลามากหรือเปล่าอะไรแค่นั้นนะคะเสียเวลา ที่จะมา move on มาให้คุณหมด ทางนี้ก็เสียเวลาที่จะ move on มาฝั่งนี้หมด เพราะว่ามันต่างมีรอยแยกมามีบาดแผลทั้งทั้งคู่ค่ะฝ่ายหญิงก็มีครอบครัวที่แตกแยกหรือลูกหรือมีหลานอะไรปัญหาเยอะแยะ แล้วฝ่ายชายก็มีลูกมีเมียหรือ หนี้สินกับเมียเก่ามา มันเป็นอะไรที่ที่จูนกันยากค่ะมันไม่เหมือนพวก สามสิบอัพลงไปพวกเขามีคู่ค่ะคือพวกนี้เขามีเวลาดูใจ แล้วก็ให้โอกาสกันเยอะมากกว่าวัยสี่สิบอัพถึงหกสิบเจ็ดสิบนะคะพวกนี้จะเน้นเรื่องเวลาแล้วก็ ประโยชน์ของแต่ละคนมากกว่าค่ะไม่ใช่ว่า ต่างฝ่ายต่างเห็นแก่ตัวไม่ใช่นะคะ หลักความจริงค่ะเพราะคนวัยนี้เขาคบกันแบบนี้จริงๆ นะคะ นั่นแหละคือเหตุผลว่าทำไมเขาหายไปและทำไมเขาไม่มาตอบมาง้อนี่แหละค่ะ นี่คือคำตอบที่ดีที่สุดที่จะบอกบอก เอฟ ซี คนนี้นะคะ ขอบคุณมากมายค่ะ See you next to see you next clip นะคะ